การที่จะเป็นทรง เอ ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องเป็นเด็กเดินก่อน ช่วงเป็นเด็กเดินอ่ะ พอมีใช่ไหม มันก็จะเส้นประมาณนี้ นะ พอเริ่มเดินเก่งมันก็จะมีอีกเส้นหนึ่ง ช่วงที่มีเส้นที่สองนี่จะเริ่มดึงหน้าแล้ว จะเริ่มมีกระเป๋าสะพายข้างแล้ว จะเริ่มทำตัวเป็นทรง เอ แล้ว จากเด็กเดินเนี่ยจะยกระดับเป็นทรง เอ แล้ว นะ ภูมิใจใส่เทวิน กระเป๋าสะพายข้าง ทรง เอ คนละคนเรียกทรง เอ ดึงหน้า พอเอง ได้มาสัมผัสการเป็นทรง เอ จริงๆอ่ะ อีก step หนึ่งอ่ะ พอเริ่มเริ่มส่งงานกระบะ เริ่มส่งงานข้ามชายแดนอ่ะ ถึงจะเรียกตัวเองว่าทรง เอ มันจะกลายเป็นเส้นนี้ <laughs> ทรง เอ ต้องแบบนี้